สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะนี่คือเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านค่ะธนวรรณชุมแสงประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านค่ะวันนี้มาดึกหน่อยนะคะอยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านกิตเพชรเพชรบุรณินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีชาวบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าวัดภูมินทร์
ใช่ครับหน้าวิหารวัดภูมินทร์เลย
หน้าวิหารวัดภูมินทร์เลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำท่วมเป็นครั้งแรกในรอบ100
ครับ
ปีเลยเขาว่าอย่างนั้นเลยนะคะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยอยู่ถึง100
เขาว่านะครับ
ปีเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะซึ่งแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าน้ำท่วมวัดภูมินทร์นะเพิ่งมาเจอนี่แหละ
ครับ ก็ต้องนำเรียนว่า ในรอบเนี้ย จังหวัดในภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายพะเยาแพร่น่านเราเนี่ย
ค่ะ
ก็เจอฝนหนักมาก
ค่ะ
ในเมื่อสัก3 วันที่ผ่านมานะครับอย่างเขตตั้งแต่อำเภอทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติ
อืม ค่ะ
เชียงกลางปัวเนี่ย
ค่ะ
ทุกจุดจนถึงท่าวังผาเนี่ยทุกจุดขึ้นหลัก100
ค่ะ
มิล
อืม
ภายใน24 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มวลน้ำที่ไหลลงแม่น้ำน่านเนี่ยยกระดับสูงขึ้น
อืม
แล้วก็ในเขตเมืองน่านก็ดีในเขตอำเภอภูเพียงก็ดีซึ่งเป็นจุดรับน้ำ
ค่ะ
ต่อจากอำเภอท่าวังผาเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้มวลน้ำเนี่ยได้ส่งอิทธิพล
อืม
ให้ท่วม ประกอบกับในเขตเทศบาล เมืองน่านเองนะครับ
ค่ะ
ก็รับน้ำจากพื้นที่ข้างเคียง
อืม
ตำบลข้างเคียงซึ่งอยู่สูงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลทางโซนเหนือของเทศบาลเมืองทางตะวันตกของเทศบาลเมือง
ค่ะ ค่ะ
ก็น้ำที่สูงกว่าก็จะไหลลงเข้าเขตเทศบาลเมือง
อืมค่ะ
นะครับ ประกอบกับแม่น้ำน่านที่มีมวลน้ำสูงเนี่ย ก็จะทำให้เกิด ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับผม
ค่ะ ค่ะซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันจะยังสูงขึ้นจะยังจะทรงยังจะสูงขึ้นหรือว่ามันจะขยายพื้นที่กว้างไปขนาดไหนคะ
ครับผมตามสถานการณ์นะครับของทาง กรมชลประทานโดยท่านผอ.โครงการชลประทานก็ดีแล้วก็สอบถามจากผู้ที่มีองค์ความรู้เนี้ยนะครับคือตอนเนี้ย น้ำที่จุดสถานีวัดที่ บ้านผาขวางนะครับซึ่งเป็นสถานีวัดน้ำที่สำคัญ นะครับ ระดับน้ำตรงนั้นเนี่ยที่รับน้ำจากอำเภอท่าวังผาเนี่ยระดับน้ำเริ่มลดระดับลงเพราะว่าสถานีโทรมาตรเขาจะส่งทุกชั่วโมง
ค่ะ อืมอืม
ตอนนี้ น้ำในเขต N1 ก็คือ
อ่า
เลยบ้านพักผมไปเนี่ยนะครับ
ค่ะตรงแถวๆจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ครับเลยจวนท่านผู้ว่าไปเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำคือเริ่มทรงตัว
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดที่ดูข้อมูลเมื่อตอน 3 ทุ่มเนี่ยก็อยู่ประมาณ8 เมตร8 เมตรเศษๆ
ค่ะ
นะครับ 8.72
ค่ะ
8 เมตร 72 เซนซึ่งในพนังที่เทศบาลกับกรมโยธาทำไว้เนี่ย มันประมาณ8 เมตร
40
4-50 เซน
ค่ะ
นะครับ มันทรงอยู่อย่างเงี้ยมาประมาณสัก3 ชั่วโมงละ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า ถ้าระดับน้ำทรงตัวเนี่ยทางถามทางผอ.ชลประทานท่านก็บอกว่า ถ้าระดับน้ำทรงตัวอย่างนี้แสดงว่าไม่มีน้ำเหนือมาเติม
อืม
ระดับน้ำก็จะค่อยๆลดระดับลง
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็พอน้ำในจุด เทศบาลเมืองจุดฝั่งตรงกันข้ามของอำเภอภูเพียงคือม่วงตึ๊ด
ค่ะ
ฝายแก้ว
ค่ะ
ลด ก็ระดับมวลน้ำน่านก็จะไปส่งผลกระทบในเขตของตำบลต่อไป
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลดู่ใต้ ของ อำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
ตำบลกองควายก็ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเข้าเขตเวียงสา
อืมซึ่งเวียงสาก็เป็นพื้นที่รับน้ำนะ
นะครับ ครับ ในส่วนของฝั่งภูเพียงเนี่ยนอกจากฝายแก้วม่วงตึ๊ดเมืองจังแล้ว
อืม
ทีนี้ก็ เขตท่าน้าวซึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นแล้วก็ไล่ไปจนเข้าเขตอำเภอเวียงสา
อืม อืม
นะครับเราก็หวังว่า ถ้าไม่มีฝนมาเติม
ค่ะ
นะครับซึ่งจากข้อมูลที่ท่านผอ.อุตุได้ส่งรายงานตลอดเนี่ย ก็ตอนเนี้ยก็กลุ่มฝนก็จะเบาบางลง
ค่ะ
ครับคุณกุ้ง
ค่ะก็ถ้าเกิดฝนมันเบาบางลง
ครับไม่มีมวลน้ำฝนมาเติม
มันก็จะเป็นข่าวดีแต่เขาบอกว่าตอนนี้เชียงกลางตกหนักเลย
ครับ โอ้ก็เป็นกลุ่มเมฆที่ตะกี้ก็ดูอยู่ครับดูอยู่ทีนี้พอเชียงกลางเป็นธรรมดาของฤดูฝนครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเชียงกลางตกเนี่ยแต่อำเภออื่นไม่ว่าจะเป็นสองแควเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างท่าวังผา
อืม
ดูจากเรดาร์ที่ท่านอุตุส่งให้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีฝนนะครับก็ถ้าเชียงกลางตกจุดเดียวเนี่ยก็ยังพอยอมรับได้ครับ
อืม อืมค่ะ
ที่จะน้ำมวลน้ำมาซ้ำเติมน้อยหน่อย
มันก็จะไหลมา ไม่เยอะเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาแล้วมวลน้ำนี้ก็จะต้องไหลไปนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วน้ำที่น่านเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยมันขึ้นเร็วมากนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาบอกว่าเวลาถ้ารู้ว่าน้ำขึ้นนะให้รีบไปช่วยเลยเพราะวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วน้ำ
ครับ ใช่ครับ
นะคะมันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราเป็นพื้นที่สูง
ครับ
เหมือนเมื่อวานไปที่ท่าวังผาแถววัดอาหาม
ท่าวังผาครับที่ไปกับท่านผู้ว่าครับ
ขึ้นถึงอกเลยค่ะตรงนั้นต้องนั่งเรือเข้าไปเลย
ครับ แต่วันนี้
วันนี้ แห้งแกะเลยค่ะ
ฮะช่วงบ่ายนี้แห้ง ต้องเป็นข้อของลักษณะของภูมิศาสตร์
สภาพภูมิประเทศใช่ค่ะ
ของน่านเราคือ เรามีความชันมีความลาดชันเพราะน้ำจากที่สูงเนี่ยพอลาดชันลงมาเนี่ยมันเขาก็จะรีบไหลลง
ใช่ อืม
แล้วก็ ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า แม่น้ำน่านเนี่ยตอนนี้กระแสไหลเร็วเพราะ
ค่ะ
ในพื้นที่ทางอำเภอเวียงสาก็ดีก็คือน้ำสาซึ่งมีน้ำสาน้ำแม่คะนิงเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็น้ำว้าซึ่งมาลงในเขตของอำเภอเวียงสาเนี่ยปริมาณเขาลดระดับลงพอปริมาณเขาลดระดับลงเนี่ยทำให้น้ำน่านเนี่ย
อืม
ไม่มีน้ำทางโซนปลายมาดัน
อืม
พอไม่มีน้ำโซนปลายมาดันเนี่ยก็ทำให้แม่น้ำน่านเนี่ย ไหลได้เร็วขึ้น
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ ก็เราก็ติดตามกันคืนนี้อีกคืนหนึ่งคิดว่านะครับในความเห็นผมแล้วก็จากการที่ผมได้ถามผู้รู้
ค่ะ
ที่อยู่จังหวัดน่านนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่เคยเจอมีประสบการณ์เนี่ยนะครับ
คน
ก็
เก่าแก่เนาะ
ท่านก็จะบอกว่าถ้าลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะ ลดระดับลง
เข้าสู่ภาวะปกติในที่สุดค่ะ
ครับ เพียงแต่ว่าก็มวลน้ำเนี่ยก็จะไปส่งผลให้เขตอำเภอเวียงสาต่อ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าคืนนี้ในค่ำคืนนี้ณตอนนี้ระดับน้ำมันยังทรงตัวอยู่
ค่ะ
นะครับยังไงต้องฝากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
หรือว่านักท่องเที่ยว ที่มากลายเป็นผู้ประสบภัย
อืม
นะครับยังไงเนี่ย ในพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็น่าที่จะเริ่มดำเนินการในการสัญจรการอะไรได้
ค่ะ
นะครับ
เอ๊ะใครที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ดูไลฟ์เราอยู่นะคะลองตอบเข้ามาซิว่าท่านอยู่ตรงไหนติดอยู่ตรงไหน
ครับ
มีความจำเป็นที่จะต้องรับการช่วยเหลืออย่างไรนะคะจริงๆเรามีนะคะไม่ว่าจะเป็นสายด่วนอะไรต่างๆติดตามทางเพจได้เลยนะคะ 1669คิดอะไรไม่ออกโทร 191นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ 191ครับ
191 1669นะคะ
ครับ
เข้าไปให้การช่วยเหลือ
1784นะครับครับผม
1784 ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีเบอร์ search ดูได้เลยนะคะหน่วยงานต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมทำงานทุกคนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ตามเหมือนหมีแพนด้ากันทุกคนแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะทุกวันแทบไม่ได้นอนค่ะ
ตรงโดยตรงเนี่ยนะครับตั้งแต่วันเกิดเหตุอำเภอทางโซนเหนือเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกฝ่าย
ค่ะ
โดยเฉพาะองค์กรการกุศล
ค่ะ
นะครับทั้งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดน่าน
ใช่
นะครับ
โอ้ต้องพูดถึงเขาเลย
ทั้ง ครับ
มูลนิธิ
ทั้งที่
ต่าง
ตอนนี้ความช่วยเหลือมาจาก
ๆอืม
ต่างจังหวัดละ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับว่าที่ความมีจิตอาสาของท่านเนี่ยมาทำให้พี่น้องประชาชนชาวน่านเนี่ย
อืม อืม
ได้ชื่นใจมีกำลังใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ท่านได้ช่วยเหลือวันนี้หลายๆหลายๆองค์กรงานกุศลหลายๆมูลนิธินะครับ
อืม
ได้ช่วยในการนำ ผู
อาหาร้
เจ็บป่วยติดเตียงนะครับ
นำผู้เจ็บป่วย นำคนที่
นำคนชรา
อ่า
มาสู่ในที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังนำอาหารเข้าไปส่ง
อืม อืม
ต้องกราบเรียนว่าในพื้นที่ของจังหวัดน่านเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะมีกันแต่เรือแข่ง
ใช
คุณกุ้ง
่
เพราะฉะนั้นในเรื่องของเรือที่จะมาเรื่องของการเผชิญเหตุเนี่ย
อืม
เรานานๆเราถึงจะเกิดที
เออเราไม่ได้คือวิถีชีวิตเราไม่ได้ผูกพันกับลำน้ำขนาดนั้นมันจะมีแต่ผู้ชายที่เขาพายเรือแข่งเขาถึงจะพายได้
ครับเขาพายเรือ ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าผู้หญิงหรืออะไรเราไม่ได้ใช้ในวิถีชีวิตประจำวันเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็พอเรามีพี่น้องจากองค์กรการกุศลเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือท่านเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แล้วก็นำคนเจ็บคนป่วยนำผู้ด้อยโอกาสผู้พิการออกมาสู่ที่ปลอดภัยก็ดี
ค่ะ
นำข้าวสาร นำกล่องอาหารเข้าไปส่งในพื้นที่น้ำดื่มเนี่ยตรงนี้ต้องขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมเองเนี่ยนะครับในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านชัยรงค์วงศ์ใหญ่เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับ
โอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ทั้ง ครับ
อบต
อบจ.
อบจ
นะฮะท่านนายกอบจ.
นายกอบจนายกเองนะคะค่ะโอ้โหทุกคน
ครับ ครับผม แล้วก็
นายกตี
ครับท่านลุงตีเรานะครับลุงตีเรา
เขาเรียกลุงตีของเราค่ะค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังลุงตีก็กลายเป็นผู้ประสบภัยด้วยคนหนึ่ง
เอาจริงเหรอตรงโอ้ใช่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 
เพราะ บ้านพักอาศัยท่านก็ท่วมด้วยที่หนองน้ำคกไงคุณกุ้ง
ใช่ค่ะบ้านท่าน ลืมไปค่ะว่ามันผ่านเข้าไปยากแล้วตอนนี้
นะครับ ครับเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ที่ช่วยเหลือกลายเป็นผู้ประสบภัยหมด
ใช่ค่ะดูน้องโอผู้ช่วยกุ้งอะค่ะ
นะครับ ครับ
ไปไลฟ์สดตั้งแต่เช้านะคะมีคนดูยอดดูสดเป็นพันเลยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ปั่นจักรยานไลฟ์นะท่าน
ครับ
ปรากฏว่าพอสายๆกลายเป็นผู้ประสบภัยตอนนี้ออกมาไม่ได้
ตัวเอง ติด ตรง หลังโรงเรียน
<laughs> ใช่ค่ะหลังโรงเรียนสีเสริมค่ะ
สีเสริม นะครับแล้วก็
สีน่านค่ะ
สีน่านสีเสริมครับครับเนี่ยก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำได้ท่วมในเขตเศรษฐกิจของเราซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะคะ 5-6 ปีนะคะเพิ่งมาท่วมแล้วท่วมหนักที่สุดในรอบ
ครับ ครับผม ครับ หลายๆปี
กี่ปีหลายปีเป็น
ครับ
20-30ปีเขาว่างั้น
ครับ
ตรงเนี้ยโดยเฉพาะท่านรองเองก็เป็นผู้ประสบภัยนะคืนนี้ไม่รู้นอนไหนนะ
ครับผมที่บ้านก็ท่วมครับที่บ้านก็ท่วม
ถ้าใค ร <laughs> ท่วมแค่เอวแล้วนะคะตรงอะไรนะบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ครับหลังศูนย์ภูฟ้าหลังร้านภูฟ้า
ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็
เป็นผู้ประสบภัยด้วยเหมือนกัน
เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันนะคะน้ำท่วมถึงเอวเลยนะคะอันนั้นนะคะไปทำงานตอนเช้านะคะบอกว่าเดี๋ยวจะไปดู
ครับ ครับ ครับ
N1 อีกรอบนึงตอนบ่าย
ครับ
กลับมาอีกทีเข้าไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> ครับก็ ยังไงแล้วเนี่ย ท่านผู้ว่าเองเนี่ยท่านก็ เป็นห่วงและท่านก็สั่งการว่าหากน้ำเราลดเร็วเนี่ยนะครับตอนนี้ต้อง
ค่ะ
ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
ในการบิ๊กคลีนนิ่ง
อืม
เพราะอย่าลืมว่าน่านเราเป็นเมืองท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วเราจะนำไปสู่เมืองสร้างสรรค์เมืองมรดกโลก
อืม ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำลงแล้วเนี่ยนะครับทุกภาคส่วนต้อง
อืม ทำให้มันกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
ร่วมด้วยช่วยกัน ครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเรื่องของ ที่ลอยมากับน้ำไม่ว่าจะเป็นคราบตะกอนโคลนต่างๆก็ดี
อืม อืม
นะครับทางท่านผบ.มทบ.38 ท่านก็เตรียมชุดกำลังไว้ที่จะสนับสนุน
อืม โอ้แต่กำลังทหารอย่างเดียวก็ไม่พอหรอกค่ะเราต้องช่วยกันจริงๆเลยนะคะ
ในการดูแล ครับแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานที่มีรถน้ำแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ภาคเอกชน
ค่ะ
ผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ๆของจังหวัดน่านเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ท่านก็พร้อมที่จะดำเนินการสนับสนุนนะครับ
อืม ค่ะ
ทราบว่าในช่วงนี้ผู้ประกอบการ ก่อสร้างหลายๆท่านในเมืองน่านเนี่ยตอนนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุมชน ท้องถิ่นขอทราย
โอ้ยเมื่อ ใช่
ขอกระสอบ
ค่ะ
ท่านอุตส่าห์เอารถขนไปให้
เดี๋ยวขอพูดถึงคนที่ร่วมบริจาคเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะคะเราตั้งจุดรับบริจาคที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดน่านนะคะก็ไม่ได้บังคับนะแล้วแต่ท่านเลยนะคะว่าท่านจะเมื่อกลางวันนี้มีท่านขนส่งจังหวัดน่านค่ะท่านประภาวันจันทร์นะคะ
นะครับ ครับ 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 ครับผม ครับ
นำน้ำดื่มนะคะไป200แพ็ค
ครับ
นะคะยังมี ท่าน กิ่งก้อยน้อยสปุงท่านผอ.ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดน่านอันนั้นก็เตรียมน้ำดื่มอีกจำนวนมากจะไปบริจาคในวันพรุ่งนี้
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ดิฉันเห็นเมื่อตอนหัวค่ำคุณชันชัยลิ้มสุวรรณนะคะอยู่ตรงแถวๆนี้อยู่ตรงนี้ด้วย
ฮะท่านประธานสภาธุรกิจท่องเที่ยว
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ
นะฮะ ท่าน
มา
มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว
ให้กำลังใจ แล้วแถมมีนักธุรกิจผู้ประกอบการนะคะนำ พิซซ่า
ครับ
60 ถาดของคุณ
มาให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ใช่ค่ะคุณ
ครับ
อะไรนะ
นำมาให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานองค์กรการกุศลได้
ค่ะ ท่านชันชัยลิ้มสุวรรณนะคะท่าน
เหนื่อยแล้ว ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้นอนนะคะจริงๆตรงนี้ก็น่าจะเป็นผู้ประสบภัยอีกคนหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาจะกลับไปที่นู่นแล้วเราก็บอกว่า
ที่เชียงกลาง
ที่เชียงกลางไม่น่าจะกลับได้เพราะว่าเมื่อกลางวันเนี่ยเราผ่านตรงแถวผาขวางรถเราแทบจะเป็นเรือลอยเข้าไปได้เลยอะค่ะ
ครับผมครับ
ทีนี้เขายังคิดจะกลับไปเดี๋ยวก็คอยดูว่าพรุ่งนี้เขาจะประสบภัยไหมเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคอยฟัง
ต้อง พี่ชันชัยเป็นยังไงฮะเรื่องแนวในการที่ว่า จะฟื้นฟูในเรื่องของภาคท่องเที่ยวเรา
ค่ะ
ครับผมก็หวังว่าน้ำจะลดในเร็ววันนะครับ
ค่ะ
เราผู้ประกอบการเราก็ ท่องเที่ยวเราก็เข้มแข็งครับ
ค่ะ
เราก็คนไหนที่ไม่ได้ประสบภัยก็
มาช่วย
มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับร่วมกันเอาน้ำดื่มเอาอาหารแห้ง
ค่ะ อืม
เอาสิ่งของต่างๆมาร่วมบริจาควันนี้เราก็บริจาคหลายจุดมากเลยจุดวัดภูมินทร์นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเอามาให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีวัดดอนมูลนะครับแล้วตรงวัดหัวเวียงใต้นะครับ
ค่ะ อืม
มีหลายจุดมากครับที่เรามาร่วมบริจาคกัน
ค่ะส่วนใหญ่
ครับ
ครับ
ก็จะไปบริจาคตามวัดแล้วก็เพราะว่าจะมีชุมชนอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับเพราะว่า ที่วัดเขาจะทำเป็นโรงครัว
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับเราก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมตรงนั้นครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องนำเรียนที่วัดเนี่ยอันนี้ต้อง พวกเราพี่น้องประชาชนชาวน่านเนี่ยซาบซึ้ง ในความมีเมตตาของพระเถรานุเถระ
ค่ะ
ทุกวัดเลยของจังหวัดน่าน
ใช่ค่ะ
ซึ่งนำโดยท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับพระราชศาสนพิบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หลายๆวัดเนี่ยตั้งโรงทาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ประกอบอาหารส่งไปให้กับชุมชน
ไม่ใช่แค่ตั้งโรงทานเฉยๆเมื่อวานเนี้ยวัดหลายๆวัดก็ประกาศนะคะว่า
ครับ ครับ
วัดที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ย
เป็นที่พักพิงเป็นที่พักพิง
ท่านสามารถมาพักได้หรือไม่งั้นก็เอารถมาจอดได้นะคะมาจอดได้วัดมิ่งเมืองวัดอะไรอะวัด
ครับ ครับ ครับ
พระธาตุแช่แห้งอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เอาถึงเอารถไปจอดวัดพระธาตุแช่แห้งแต่ไปเอารถไม่ได้นะตอนนี้
ครับ เนี่ย ครับ ครับ เนี่ยครับอย่างตอนเนี้ยวัดภูมินทร์ที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อ รักษาการเจ้าอาวาส
ค่ะ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัด
ดอนมูล
ดอนมูล
ค่ะ
ที่ตำบลดูใต้
อยู่ใต้
แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งท่านมารักษาการ เจ้าอาวาสวัดภูมินทร์
เจ้าวาดวัดภูมินทร์
หลวงพ่อพระครูสิรินันทวิทย์นะครับกลายเป็นว่า
ค่ะ
วัดของท่านทั้งสองวัดเป็นที่ประสบเหตุหมดเลยครับคุณกุ้ง
น้ำท่วมหมดเลยค่ะ
น้ำท่วมหมดเลยครับ
<laughs> ค่ะ
วัดดอนมูลท่วมแต่ท่านก็ร่วมกับ
อืม
เทศบาลดูใต้ก็ดีนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในการทำโรงครัวเพื่อส่งไปเลี้ยงพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืมค่ะ โอ้สาธุค่ะ
นะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะกราบเรียนนะครับจากภาพเนี่ย ในวิหารปู่ม่านย่าม่านเนี่ยน้ำยังขึ้นไม่ถึงนะครับน้ำ
ยังไม่ถึงค่ะยังอีก
ยังขึ้นไม่ถึง
ยังห่าง
ยาวไกลไม่ได้
นะครับ
เยอะครับ
หรอกค่ะ
ครับ
ครับ
ไม่
แล้วก็เราคาดว่าตามที่ทางผอ.ชลประทานแจ้งเนี่ยนะครับ
สามารถ อืม
ถ้าระดับน้ำตอนนี้เริ่มทรงตัวมีแนวโน้มที่จะลดลงเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จะไม่กระทบต่อโบราณสถานโบราณวัตถุ
โบราณวัตถุ
ข้างในวัดแต่ว่า ในพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้อง Big Cleaning Day กัน
อืมค่ะ
ในการทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมครับคุณกุ้ง
ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะหลังน้ำลดทุกอย่างจะอยู่ในสภาพเดิมหรือดีกว่าเดิมนะคะซึ่งเราจะต้องพยายามช่วยกันอย่างเต็มที่
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามน้ำก็ได้ท่วมในตอนนี้เนี่ยยังต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าน้ำเหนือก็ยังมาไม่หมดนะ
ครับ ครับยัง
จะว่าไปนะคะก็ต้องรอน้ำระลอกใหม่รวมทั้งผู้ที่อยู่ปลายน้ำ
ใช่ครับอำเภอเวียงสาก็ดี
เวียงสาเนี่ยอันนี้เนี่ยค่ะต้องระวังมากๆเลย
ครับ ครับ
นายกเอเป็นไงมั่งไม่รู้เนาะนายกเอนายกอันที่อยู่ปลายน้ำที่เวียงสาเนี่ยป่านนี้ได้นอนกันบ้างหรือยัง
ครับ ก็ทั้งท่านนายกเวียงสานายกกลางเวียงนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ท่านนายกไหลน่านก็ดี
ใช่ค่ะ
นายกขึ่งก็ดีนะครับ
ค่ะ
นายกซ่าน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมรับสถานการณ์ครับคุณกุ้งครับ
ค่ะพรุ่งนี้ท่านอรรถกรท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ช่วยว่าการ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเดินทางลงพื้นที่เข้ามาตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนด้วย
ครับผม ครับผม
ให้กำลังใจนะคะมอบถุงยางชีพนะคะ
ครับ
ยังมีกำลังใจจากอีกมากมายเลยค่ะที่ส่งเข้ามาให้พี่น้องชาวน่านดิฉันรับรู้ได้นะคะขอบคุณแทนประชาชนชาวน่านด้วยนะคะ
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นวิกฤตมากๆนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะแต่เราก็ได้เห็นความสามัคคี
ครับ
ทั้งคนในพื้นที่ของเราเองนะ
ที่เอง
ครับ
คะภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคราชการแข็งขัน
ครับ
ช่วยกันทำงานนะคะเดินเคียงบ่าเคียงไหลกันเลยนะคะสามารถไปช่วยกันทำงานลงไปในทุกพื้นที่ท่านผู้ว่าก็ไปบัญชาการเองเลยนะคะเป็นห่วง
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็
ต้องเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องกราบเรียนว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองน่านก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเขตเทศบาลตำบลดู่ใต้ก็ดี
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องประชาชนในฝั่งของอำเภอภูเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็นฝายแก้วเมืองม่วงตึ๊ดเมืองจัง
ค่ะ
ท่าน้าวต่อไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังไงแล้วเนี่ยนะครับ มวลน้ำเนี่ยก็ยังมีระดับทรงเพราะว่าเราเป็นช่วงกลางน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็ ทุกนายก ทุกท่านในอำเภอ
ค่ะ
ทั้ง11อำเภอที่ประสบภัยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต่างก็ประสานกันในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับ ยังไงเนี่ย ทรัพย์สมบัติ เลือกสวนไร่นาเนี่ย
อืม
เราไปฝืนธรรมชาติเขาไม่ได้
ไม่ได้
แต่ชีวิตเราชีวิตครอบครัวลูกหลานสำคัญที่สุดนะครับถ้ายังไงในช่วงนี้อันไหนที่มีความเสี่ยงต่อกระแสไฟฟ้าก็ดี
อืม ค่ะ
ต่อการคมนาคม ที่จะเป็นอุปสรรคก็ดี
อืม
อย่าฝืน
อย่าไปฝืนนะคะ
เชื่อเจ้าหน้าที่เชื่อ
อืม
เจ้าหน้าที่ในการ
ใช่
อำนวยความสะดวกให้นะครับ
ใช่ค่ะ บางทีคนที่ไม่อยากจะทิ้งบ้านเนี่ยก็คนแก่ๆอะ
ครับผม
คนมีอายุนี่แหละ
ครับ
ไม่อยากจะไปไหนอยากจะอยู่ในบ้านนี่แหละอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ
ครับ ครับผม
บางทีเนี่ยนะ ไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะต้องเอาไฟต้องยกคัทเอาท์ออกเลยนะคะไม่ให้ไฟเดินนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็เวลาที่เขาเจ้าหน้าที่เขามาเชิญไปอยู่ในที่ปลอดภัยให้ไปกับเขาเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันท่วมสูงขึ้นแล้วน้ำเชี่ยวกรากเนี่ยเวลาเข้าไปให้ความช่วยเหลือจะยากมากเลยนะคะในการที่จะลำเลียงท่านออกมานะคะ
ครับผม ครับผม
น้ำท่วมไม่นานหรอกจังหวัดน่านจังหวัดยืนยันนะคะท่วมวันนี้พรุ่งนี้ลดแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ก็แต่ว่าต้องพยายามที่จะเชื่อฟังกันนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีแบบมี ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแต่ที่น่าสังเกตก็คือน้ำท่วมตั้ง11อำเภอเรายังไม่ได้ยินข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่รายเดียว
ก็ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวน่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามีความตระหนักใน
ค่ะ
การที่จะใช้ชีวิต
อืม
ในเรื่องของเนื่องจากว่าเราเป็นพื้นที่ต้นน้ำ
ใช่
แล้วเราก็มักจะมีสลับกันประสบเหตุนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้กรุณาในการ ให้ความร่วมมือกับทาง
อืม
ท่านนายอำเภอทั้ง15อำเภอก็ดี
ใช่
นะครับท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง100แห่ง
อืม
ก็ดีในการขอความร่วมมือในการ
ค่ะ
ดูแลเฝ้าระวังตัวเอง
อืมแต่คนน่านน่ารัก
นะครับ ครับเพียงแต่ว่าสำหรับผู้ที่สัญจร
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับยังไงช่วงเนี้ย จะมีป้ายอาณัติสัญญาณก็ดีมีอะไรก็ดีในเส้นทางคมนาคม
อืม อืม
ถ้าสงสัยท่านจอด
ค่ะ
แล้วถามนะครับท่านถามทาง
ใช่ จะบอกว่าคนน่านน่ารักท่านรองตรงผาขวางใช่ไหม
ครับ
ครับ
รถมันน้ำมัน
ครับ
เยอะมากเชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่เขายืนทั้งวันเลยมันร้อนมากเลยนะคะยืนกลาง
ครับ
ยืนโบก
แขวง
แดดเนี่ย
ตลอด
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
อ่า ค่ะเขา
ครับ
ครับ
ยืนทั้งวันเลยเพื่อที่จะบอกว่าพี่อย่าไปทางนี้พี่มาตรงนี้แล้วสลับกันไปเพราะว่ามันเป็นจุดที่น้ำมันตื้นที่สุดแค่นั้น
ครับใช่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  เราเหลือเลนเดียว
ครับ
เหลือเลนเดียวเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเลนอื่นเนี่ยไม่ได้มันน้ำมันลึก
<laughs> ไม่ได้ครับรถน็อกครับแล้วก็
อ่า
ครับ
เขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะผ่านไปเนี่ยโอ้
ครับ
เรายังคิดว่าโหเขาเสียสละมากๆเลยนะคะที่จะดูแลเราเราอย่าไปฝืนนะคะแล้วบางทีนะเขาบอกว่ารถเล็กไปไม่ได้บางทีบางคน
ครับ
ดื้อไปอ่ะเจอมินิคูเปอร์มินิคูเปอร์พังเลยค่ะ
ฝืนลุยไป ฮะ
ครับ
ยังต้องขึ้นรถสไลด์กลับเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โน
ต้องฟังนะคะฟังว่าเจ้าหน้าที่เขาเตือนมาอย่างไรนะคะ
ครับ
ครับก็ยังไงแล้วเนี่ยเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ย ท่านก็ตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทางภาคการศึกษาเองนะฮะทางท่านผอ.ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคนิคก็ดี
ค่ะ
นะครับทางท่านผอ.วิทยาลัยสารพัดช่างน่านก็ดี
ค่ะ
นะครับหรือว่าวิทยาลัยการอาชีพที่เวียงสา
ค่ะ
นะครับก็ทราบว่าตอนนี้ มีการเตรียมน้องๆนักศึกษาที่เป็นทางเรื่องของเจ้าหน้าที่
ค่ะ ไปฟื้นฟูเนาะ
เทคนิค ในการช่วยดูแล
อืมค่ะ
นะครับในระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องยนต์กลไกต่างๆนะครับ
อืม เออเนาะมอเตอร์ไซค์จอดจมน้ำอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
เอาชีวิตก่อน
อืม
นะครับเราดูแลตัวเราเองก่อน
ค่ะ
นะครับ
ชีวิตเราให้รอดก่อนค่ะ
แล้วก็ อย่างที่บอกตอนนี้องค์กรการกุศลเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยนะครับ
มีมูลนิธิเอาเอ่ยชื่อเขาหน่อยค่ะขอเป็นกำลังใจให้เขามูลนิธิเพชรสว่างใช่ไหมมูลนิธิอะไรนะ
เพชรเกษ
เพชรเกษมนะคะ
มนะครับแล้วก็มูลนิธิสว่าง
จะ
นครน่าน
สว่างนครน่านก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มูลนิธิทีมกู้ชีพกู้ภัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
อืมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนเนี้ย มูลนิธิร่วมกตัญญู
อืม
จากกรุงเทพมหานครซึ่ง
พี่ไทย
ฮะพี่ไทย
บรร
ไทยมา
คุณเอกพันธ์บรร
<laughs> เอกพันธ์บรรลือ
บรรลือ
ลือฤทธิ์
ฤทธิ์
ฤทธิ์ครับ
นะครับก็
ค่ะเข้ามาในพื้นที่
ตอนเนี้ย ท่านก็ได้นำทีมเนี่ยช่วยเหลืออยู่ในเขตของ
มา
อำเภอภูเพียง
อ่าค่ะ
นะครับตรงเนี้ยแล้วก็ ทราบว่าล่าสุดเนี่ยก็มีมูลนิธิ วัดหมอนไม้ของอุตรดิตถ์เข้ามา
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีภาคีเคยครับยังไงเนี่ยพวกเราต้องกราบขอบพระคุณท่าน
ถ้าเอ่ยชื่อไม่หมดต้องขออภัยด้วยจริงๆแต่ว่าเราขอบคุณทุกน้ำใจที่ได้หลั่งไหลเข้ามาช่วยพี่น้องชาวน่านของเรามากๆเลย
ต้องขออภัยจริงๆขออภัยครับ ครับ ครับผม ครับผม
เราซาบซึ้งนะคะแล้วเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ท่านได้กรุณามาช่วยเหลือเราในครั้ง
ครับ
ครับผม
นี้นะคะจะไม่ลืมบุญคุณเลยนะคะแล้วก็
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้พวกเราได้ช่วยเนี่ยก็ในโอกาสหน้าเราก็ขอได้ช่วยท่าน
ครับ ครับผม
บ้างนะคะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะน้ำท่วมวัดภูมินทร์ในรอบ100
ครับ ครับ
ปีนะคะ
ลานวัดภูมิลาน
ลานวัด
ลานวัดภูมินทร์ค่ะยังไม่ถึง
วิหารวัดภูมินทร์นะครับ ในตัววิหารยังอยู่ดี
ตัววิหารยังอยู่
ปู่ม่านย่าม่าน
ยังอยู่
ยังกระซิบรัก
ยังอยู่
<laughs> ยังกระซิบรักอยู่
อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะท่านกิตเพชรเพชรบุรณินค่ะท่านชาญชัย
ครับผม ลิ้มสุวรรณครับ
ลิ้มสุวรรณค่ะท่าน
ประธานสภาอุตสาหกรรม
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะวันพรุ่งนี้เรายังติดตามสถานการณ์อยู่นะคะตามน้องน้ำไปจนกว่าจะพ้นจากจังหวัดน่านนะคะไปถึงไหนเราจะตามไปถึงนั่นค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>